เราก็ได้พัสดุจากป้าทิพย์นะคะ นี่ นี่นะตอนที่ ป้าเขาส่งของเร็วมาก เวอร์เลยนะ ก็จะมาแกะ นี่กัน สักครู่นึงขอไปแกะก่อน แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดเลย อุ้ยเกือบโดนนิ้ว นี่เราก็จะมาแกะกันเลย นี่เราส่งแบบส่ง อี เอ็ม เอส นะ เห็นปะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ก็มาแกะกันเลย อยากได้มานานแล้ว ดีใจมากๆอะ โอเค ได้แล้ว เฮ้ย นี่นะไข่ไม่ตกยุก อุ้ยถุงมันขาดอ่ะ ไม่เป็นไรแกะมาลองเล่นดู เลอะด้วย อุ้ยมันดึบๆอ่ะ สีสวยมากเลย จะเป็นไข่ ตกพื้นแล้วสกปรกนะ จะเป็น ตกพื้นแล้วสกปรก นี่ เฮ้ยอยากได้มากเลยนุ่ม นี่นะไข่เหมือนกัน ไข่ฟองเดียวเหมือนกันอุ้ยนุ่มๆนี่นะจะเป็น เราลองแกะออกมาได้นี่คือของเรานะเราไม่ขายอันนี้เราขายอันนี้เราไม่ขาย โอเคเราไปดูอย่างต่อไปกัน มิเนียมเฮ้ยสโลว์ สโลว์มากๆเลยอะ เตือนหลังกันแต่มันเหนียวนะถุงมันออกจะเหนียวเนี่ยเฮ้ยอยากได้นี่น่ารักแล้วนี่ก็จะเป็นของแถมนะคะของป้าทิพย์ ดีนะ โอเคก็ขอจะมีสวัสดีค่ะบ๊ายบายอุ๊ยเดี๋ยวเราขอเล่นเดี๋ยวบีบไข่ให้ดูก่อน นี่นะไข่มันเหนียวเหนียวอ่ะ นี่ ไข่นุ่มมากอ่ะดูดิไข่แดง ไข่ไม่ตกยุคโอ้โหสนุกมาก โอเคนะ ก็มีของแค่นี้ที่เราสั่งมาก็จะมีไข่ไม่ตกยุคสามฟอง ครบนะคะ อุ๊ยมันเลอะอะทำไงดี นี่ สามฟองนะแล้วก็เป็น มีเดียม แพนด้าบัน เราชอบมากเลยอะเราชอบขอบคุณนะคะจากป้าทิพย์ค่ะบ๊ายบาย